ไปสวัสดีครับไปเฌอเบ็ทกับโบตันไปเดี๋ยวพาไป น้องเฌอเบ็ทรอนี่ไม่ต้องไปนะ ไม่ต้องไปน้องเฌอเบ็ทไม่ต้องไปนะ อยู่นี่อยู่กับแม่อูนะ ไม่ต้องไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย มันแดดร้อนเดี๋ยวไปสองคนพอเดี๋ยวมันไปดูไม่ไหวเดี๋ยวรถชนอยู่นี่นะเฌอเบ็ท
มือพี่โบตัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยู่นั่นแหละปิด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 
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ครับออมเล็ตอยู่บ้านโบตันนะเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปที่สวนแล้วครับแล้วไปดูว่าในหมู่บ้านเขามีร้านค้าด้วยไม่เหมือนหมู่บ้านออมเล็ตนะไม่มีร้านค้าเลยต้องไปหลังหมู่บ้านนะครับไป
มีร้านค้าสองคัน
เราจะให้โบตันพาไปร้านหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวพ่อเอ็มจะเลี้ยงขนมไป
อยากปั่นจักรยานไฟอ่ะ
โบตันกับออมเล็ตนะครับเป็นญาติกันนะเพราะว่าโบตันเนี่ยเป็นลูกของพี่สาว แม่อุนะครับเขาก็โตมาด้วยกันนะตอนเด็กเขาอยู่ที่เดียวกันนะครับ ตอนนี้เขาโตแล้วเขาอยู่คนละที่แต่เขาก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับถึงเขาจะชอบทะเลาะกันก็จริง
แต่ว่า โบตันชอบวาดรูปไม่เป็นออมเล็ตก็ต้องวาดรูปให้เขา
ก็ต้องสอนกันสิไหนร้านค้าอยู่ตรงไหนโบตันอุ้ย
ร้านค้าอยู่นู้นค่ะ
ระวังรถนะ ที่พ่อแม่น้องเฌอเบ็ทมาเพราะพ่อเอ็มกลัวจับไม่ไหวนะครับเพราะต้องถ่ายคลิปถนนมันใหญ่นะอุ้ยตรงนี้เป็นสวนมีสระว่ายน้ำด้วยเหรอ สระว่ายน้ำเล่นฟรีไหม
เล่นฟรีค่ะแต่ห่วงยางไม่ฟรีนะคะ
โบ อ๋อมีห่วงยางให้เช่าเหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงร้านค้าดีกว่าปะ เฮ้ยเฮ้ยออมเล็ตเจออะไรอะเฮ้ยอะไรอะออมเล็ต
เขาทำหล่น
เฮ้ยมีคนทำหล่นแน่เลยมันคืออะไรอะโบตันเฮ้ยเรามาเจอ
ลาดเขียวกรอบเหรอ
เฮ้ยล่าเถียวแบบกล่องเหรอเฮ้ย
ลาดเขียวกรอบ
กินได้เหรอ
กินได้
กินไหมกินไหม
กินจริง
กินไหมกินจริงเหรอ
กินจริง
กินจริงเหรอ
กินจริง
แล้วเราไม่ตามหาเจ้าของใช่ไหม
ใช่
คงไม่มีแล้วมั้งเนาะถนนใหญ่อย่างเงี้ยเนาะ
เมื่อกี้มองไม่
นี่เราเจอล่าเถียวด้วยเดี๋ยวเราให้ลองออมเล็ตลองแกะเลยแล้วกัน
ทำไมมันแบบ
ลองแกะดิมันเผ็ดนะล่าเถียวเขาบอกมันเผ็ดไม่ใช่เหรออุ้ย
ระวังกระเด็นนะ
เหมือนขาไก่เลยอุ้ยหอมอะกินออกมาเลยอะ
ขอกินหน่อยอุ้ยทำไมแข็ง
เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นล่าเถียวกรอบใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
แต่มันก็เหนียวอยู่นะ
บอกรสชาติหน่อยดิ
ไม่ค่อยเผ็ด
คล้ายๆอะไร
ลาดเที่ยว
ฮะ
ลาดเที่ยว
คล้ายๆล่าเที่ยวเลยนะ
หวานลาดเที่ยว
ล่าเที่ยวว่านด้วยนะ
มันหวานกว่า
มันว่านกว่านะ
หวานกว่าลาดเขียวปกติ
กินทีละหลายๆแท่งนี่กินทีละหลายๆแท่งให้ดูหน่อยดิ เอาล่าเที่ยวละ โอ้ยล่าเที่ยววะ อร่อยไหมล่ะ
อร่อยเลย
อร่อยเลยนะล่าเที่ยวเนี่ย โอ้ย ถือไปด้วยกินไปด้วยก็ได้ไปเดี๋ยวไปร้านค้ากันพอเอ็มตั้งใจเอาเงินมาให้20 บาทไปดูร้านขนมแถวบ้าน น้องโบตันนะครับว่าจะมีอะไรกินบ้างระหว่างทางแล้วก็กินลาเที่ยวไปก่อนนะ ล่าเที่ยวไปก่อนไง
ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาล่าเที่ยวไง ไปครับเดี๋ยวเราไป ซื้อขนมที่ร้านค้าดูนะครับผมนะครับเด็กๆก็มาถึงร้านแล้วพ่อเอ็มว่าจะให้20ก็เดี๋ยว FC ไม่เรียกเสี่ยเอ็มต้องให้40แล้วกันซื้อไปเผื่อน้องเฌอเบ็ทด้วยนะ อ่ะ40อ่ะซื้อไปเผื่อน้องเฌอเบ็ทด้วยไป ซื้อให้หมดนะอย่าให้เหลือนะ นี่ร้านค้าในหมู่บ้านของน้องโบตันนะครับ มีตู้ไอติมเนสเล่ด้วยโอ้
เฮ้ยพ่อเอ็มมีไอติมจิ๋ว
เฮ้ยเดี๋ยวแม่อูเขาสั่งไอติมมาแล้วไม่ต้องสั่ง
มีไอติมจิ๋วด้วย
ไปเอาขนมอย่างอื่นเอา โอ้ นี่ครับ หลังจากเจอล่าเถียวมาแล้วก็มาที่ร้านค้าในหมู่บ้านโบตันนะ มีอะไรไหมมีอะไรไหมมีอะไรมีของเล่นหลอกเด็กไหมมีไหม นี่ไงมีของเล่นด้วย
แต่ของเล่นอ่ะ
โบตันเอาอะไรอ่ะเอา bubble เหรอเอาไปสามอันเลยไปเผื่อน้องเฌอเบ็ทด้วย
เฌอเบ็ทชอบสีชมพูอันนี้ให้เฌอเบ็ทด้วย
ดึงมาเลยดึงมาเลย
ก็ลองสีชมพู
ดึงมาเลย ดึงมาเลยเหลือ25 บาทเอาอะไรครับ
25 บาท
25 บาท
แต่ไม่เอาหรอ
โบตันกินเป๊ปซี่ได้ไหมเอาไป2 กระป๋องเลย2 กระป๋องเดี๋ยวเพิ่มให้อีกบาทหนึ่ง
กับออมเล็ตไม่ได้หรออะไรนะ
อ่ะ กินด้วยกันนะเดี๋ยวกินเอาอ่ะถือ เอาไปแบ่งน้องด้วยนะ บาย
น้องกินได้เหรอ
น้องกินได้ให้น้องจิบจิบเอาไป้าครบแล้วจ่ายตังค่ะ เอาคนจะเติมให้อีกบาทนะครับ เอาอร่อยเลยเจอล่าเถียวฟินเลย ขนมไม่ต้องเลยได้เป๊ปซี่ดับเผ็ดล่าเถียวใช่ไหมแล้วก็ได้ลูกโป่งไว้ด้วยนะนี่ครับเป็นหมู่บ้านโบตันนะครับอยู่แถวพระประแดงนะครับไปพวกเรากลับ
ใส่ถุงไหมจ๊ะ
ใส่ถุงหน่อยก็ได้ไปมันลื่นลูกตรงหมู่บ้านโบตันเนี่ยเขามี สโมสรว่ายน้ำด้วยนะดีมากเลยหมู่บ้านออมเล็ตไม่มีเลยไม่ค่อยได้ว่ายน้ำนะครับ ท่ามกลางอากาศร้อนแล้วก็กินล่าเถียวเผ็ดๆแล้วก็เดี๋ยวกลับไปกินเป๊ปซี่ให้ชื่นใจนะโอเคไหม โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โบตันเนี่ยเคยถ่ายคลิปกับพ่อเอ็มตั้งแต่เด็กๆเลยครับในช่องจะมีคลิปที่เป็นละครนะครับ ละครแย่งตุ๊กตาเด็กกันนะโอ้คลิปนั้นได้10
ละครแย่ง
ล้านวิวเลยนะครับผมของโบตันก็ร่วมแสดงด้วยนะยังเป็น baby กันอยู่เลยนะครับโอเคคลิปนี้พ่อเอ็มไปแล้วนะครับก็พามาดูบรรยากาศบ้านของโบตันนะก่อนจะเปิดเทอมแล้วก็มาเที่ยวหาโบตันนะครับนี่หุ้ยเขาเตะบอลกันด้วยนะ โอเคคลิปนี้
พี่เขาเจ็บคนทุกเช้าเลย
เขาถอนเท้าเตะกันน่าสนุกกันมากเลยครับโอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเอาไปเผื่อน้องเฌอเบ็ทด้วยนะครับเอาล่าเถียวไปหลอกให้น้องเฌอเบ็ทกินนะ
วันเลย ล่อไปขนมคุกกี้
โอ้ยล่าเถียวหกเอาเลยจะเก็บกินเอาทิ้งอันไหนที่หล่นเอาอันไหนที่หล่นเอาทิ้งขยะเลยลูกน้องเฌอเบ็ทได้ bubble ยังเดี๋ยวกินเป๊ปซี่กับพ่อเอ็มนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย